เจ้า T ร้อยคันนี้นะครับผมขออนุญาตออกตัวก่อนเลยนะครับว่ารถนี่สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงครับตัวรถไร้ตำหนินะครับผมเครื่องยนต์แบบ Bonneville ขนาด เก้าร้อย ซีซีครับมา สวัสดีครับผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama สองครับพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวรถต่างๆภายในร้านนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตเอาใจสาวกสายผู้ดีอังกฤษกันบ้างครับผมกับรถแนววินเทจย้อนยุคนะครับวันนี้จะพามาชมกับเจ้าตัวนี้เลย Triumph Bonneville T ร้อย นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสภาพรถเรียกว่าป้ายแดงครับคุณภาพคุ้มราคาแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังราคากันก่อนเลยครับ
ราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Triumph Bonneville T ร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับราคาเปิดอยู่เพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะผมรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่าดำเนินการฟรีทุกขั้นตอนนะครับผมผ่อนนะครับตัวนี้ สี่สิบแปด เดือนผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือน เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ
โอเคนะครับก็ฟังราคากันไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถเต็มๆนะครับแบบใกล้ๆพร้อมเจาะลึกสภาพของแต่งเลขไมล์ต่างๆของตัวรถกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับฝากกด subscribe กดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยพร้อมแล้วไปดูรีวิวกันครับ มาดูรีวิวตัวรถแบบใกล้ๆกันบ้างดีกว่านะครับพร้อมเจาะลึกสภาพตัวรถเลขไมล์รวมถึงของแต่งกันบ้างนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนตัวนะปัดเรือนไมล์ก่อนเลยเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์ตัวนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับรับประกันไมล์แท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวรถสีเดิมสวยใสไร้ตำหนินะครับสังเกตดูที่จอไมล์นะครับตัวนี้ฟิล์มกันรอยจากโรงงานยังอยู่ไม่ได้แกะออกนะครับตัวรถสีเดิมจากโรงงานทั้งคันไม่มีตำหนิไม่มีแม้แต่รอยขนแมวนะครับผมมาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าของแต่งที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามามีอะไรมาบ้างนะครับเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้ตัวนี้เป็นโม่งแต่งนะครับด้านหน้านะครับเป็นโม่งขนาดใหญ่นะครับสีดำนะครับตัวนี้มาพร้อมกับขายึดตรงรุ่นครับผมชิลเป็นชิลแบบ smoke นะครับกระจกเป็นกระจกเดิมครับผมมาดูไล่มาดูในส่วนของตัวระบบเบรกกันนิดนึงครับในส่วนของตัวระบบเบรกนะครับสำหรับเจ้าตัว T ร้อย คันนี้นะครับเป็นเบรกนะครับแบบดิสเดี่ยวนะครับผมดิสเบรกจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเมื่อเราคล่อมรถนะครับรวมถึงด้านหลังเช่นกันก็ยังคงเป็นระบบดิสนะครับผมโอเคมาดูของแต่งต่อดีกว่าครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับของแต่งอีกอย่างนึงครับในส่วนตัว crash bar ด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นเหล็กนะครับชุบโครเมียมนะครับตัวนี้ไม่มีสนิมนะครับแข็งแรงทนทานยึดเข้ากับเฟรมทุกจุดนะครับตรงรุ่นกันเลยทีเดียวไล่มาดูในส่วนตัวอกล่างครับตัวนี้อกล่างนะครับอกล่างเป็นอกล่างแต่งนะครับของศูนย์นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเข้ามาเช่นกันนะครับกันรอยกันกระแทกแคร้งเครื่องด้านล่างนะครับตีโลโก้ Triumph มาเลยหล่อๆมากๆครับไล่มาดูในส่วนตัวขาตั้งครับตัวนี้ ขาตั้งตัวนี้เป็นขาตั้งคู่นะครับ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเข้ามานะครับ เดิมๆจากโรงงานจะมีแค่ขาตั้งเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ใส่เพิ่มเข้ามาครับ แข็งแรงทนทาน ที่สำคัญตั้งง่ายนะครับผม balance ดีมากๆนะครับ ลองขยับรถดูว่าจะไม่มีโยกเลยนะครับ อ่ะไล่มาดูในส่วนด้านหลังครับ rack หลังตัวนี้เช่นกันครับ ติดตั้งเพิ่มเข้ามาครับ เป็นเหล็กนะครับผม ตัวนี้นะครับทำสีดำมานะครับผมตรงรุ่นนะครับ หูยึดตรงทุกจุดนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เรียกว่ากล้าการันตีว่าเอาคนซ้อนอีกคนนี้ไม่มีหักแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวยางครับ ยางหน้าหลังก็ค่อนข้างที่จะเหลือนะครับ ยังใช้ได้อีกยาว ตัวรถเราเปลี่ยนถ่ายระบบของเหลว service ให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ รถจบจบระบบไฟตัวนี้ติดครบนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกดีกว่านะครับ พร้อม test ระบบไฟต่างๆของตัวรถนะครับ พร้อมกับดูสีตัวรถนะครับ เวลาโดนแสงนะครับ สีสันจะสวยแค่ไหนนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันดีกว่าครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันเลย รถจบๆนะครับตัวนี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ ท่อนี่เสียงค่อนข้างเร้าใจมันๆนะครับ ระบบไฟติดครบรอบคันครับ ใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ไฟสูงต่ำรวมถึงไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากขออนุญาตเปิดไฟผ่าหมากนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปวนดูรอบคันกันดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราวนดูรอบคันของตัวรถกันนิดนึงนะครับ ตัวรถนะครับ สีเดิมสวยใสนะครับ ไร้ตำหนินะครับ ไม่มีแม้แต่รอยขนแมวนะครับ ระบบดิสแบบดิสเดี่ยวนะครับ ด้านหน้าครับ เครื่องยนต์แบบ Bonneville ขนาด เก้าร้อยซีซีครับ เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ Bonneville นะครับ เมื่อเวลาเราผ่อนคันเร่งนะครับ จะมีเสียงวิวๆออกมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลนิดนึง เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ Bonneville นะครับผม เดี๋ยววนดูรอบคันเลย ตัวรถสีเดิมนะครับผมโครเมียมนี่เรียกว่าเงาทุกจุดครับ โช้คเดิมโรงงานยางหน้าหลังไม่ต้องพูดถึงครับใหม่มากๆนะครับ ไม่มีสนิมแม้แต่สักจุดเดียวนะครับ rack ท้ายด้านหลังนะครับ ติดตั้งเพิ่มเข้ามาตัวนี้นะครับขนของได้ดีมากครับที่สำคัญนะครับ สามารถซ้อนเพิ่มได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับเบาะเดิมโรงงานครับสกรีนมาเลยคำว่า Triumph นะครับ ตัวนี้เบาะหนังเดิมครับไม่มีขาดนะครับ ด้านหลังเป็นระบบดิสเช่นกันครับ สวยใสครับ เครื่องจบๆเงียบๆนะครับ เดี๋ยวดูกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นของแต่งนะครับ ตัวนี้เป็น crash bar นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มนะครับ แข็งแรงทนทานครับ เป็นงานเหล็กชุบโครเมียมนะครับ ในส่วนของมือเบรกและมือคลัตช์เป็นของเดิมนะครับ ตัวนี้กระจกเดิมเช่นกัน โม่งด้านหน้าขนาดใหญ่ครับหล่อๆครับ อกล่างนะครับ ตัวนี้เป็นอกล่างแต่งนะครับ ผมของศูนย์นะครับ สกรีนคำว่า Triumph มาเลยนะครับ ตัวนี้กันกระแทกแข้งเครื่องได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ป้องกันเวลาหินกระแทกนะครับ หรือเวลาตกหลุมนะครับ กันเครื่องแตกนะครับ โม่งหน้าหล่อๆครับ สี่ล้อครับล้อที่ล้วนนะครับ เงาทุกจุดครับ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนิดนึงนะครับผม ในส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ครับ สามารถบอกได้ปกติทำงานปกตินะครับผม รอบการทำงานปกติครับ ในส่วนตัวนี้จะเป็นเลขไมล์นะครับ แปดพันสี่ร้อย กิโล ตัวนี้สามารถกดดูที่กดอะไรได้นะครับ โดยกดที่ประกอบด้านซ้ายตัวนี้นะครับ เมื่อเรากดลงไปนะครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้เราก็สามารถไล่กดดูได้เลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Triumph Bonneville T ร้อย คันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนต่างๆนะครับสามารถกดดูที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ